ครับผม
เอาเลยเอา
อ๋อเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะเข้ามาใกล้ๆหน่อย
โอเคครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านแนะนำตัวค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับอูครับ
สวัสดีครับเซฟครับ
เป็นไงวันนี้มาร่วมงานการ Hiruscar
ก็วันนี้ก็รู้สึก
โอ้ตื่นเต้นมาก
ดีใจตื่นเต้นแล้วก็
อืม
เออไม่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับสักพักหนึ่งก็ช่วงนี้เราแบบว่าหายไปคือหายไปสอบเซฟก็เลยแบบว่ารู้สึก เป็นเกียรติด้วยครับที่ว่าทางแบรนด์ Hiruscar แบบว่าให้เกียรติเราสองคนเนาะได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ดีใจมากๆที่แบบได้มาเจอพี่ๆอะไรเงี้ยคิดคิดถึงคิดถึงได้เพราะว่าแบบ ไม่ได้เจอนานจริงๆนะใช่ไหมครับ อืมแล้วแบบเนี่ยมามากันเต็มเลยรู้สึกว่าใจฟูมีมีกำลังใจในการทำงานแหละเออใช่
พูดถึงผลิตภัณฑ์หน่อยเป็นไงเราปกติเราเป็นคนแบบซนไหมเกิดแผลบ่อยไหม
โห
น่าจะบ่อยนะพี่อู๋
อ่ะจริงที่พูดไปเมื่อกี้คือแค่น้ำจิ้มที่ที่บอกว่าโดนแมลงอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆแล้วอูจะแบบ เดี๋ยวแบบลื่นนู่นลื่นนี่หรือว่าเตะบอลเล่นบาสอะไรเงี้ยอูก็จะได้แผลตลอด
อ่า
ใช่มันก็ เยอะแยะไปหมดเลยครับ
อย่างเวลาเราไปออกกองอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสแบบเกิดอุบัติเหตุได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ครับใช่ เฮ้ยจริงๆผมก็ได้แผลมาตอนถ่ายซีนฟุตบอลนะครับในกีมเหมือนฟ้าใช่ อันนั้นก็หนักอยู่ฮะ แต่ว่า ตอนนี้จางไปแล้วครับ
อ่าเพราะเรามีตัวช่วยดีๆใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
เออ ค่ะ
ครับ
อาเซฟยังไงล่ะ
ครับผมก็เอาจริงๆคือก็ตอนเด็กเนี่ยก็ค่อนข้างซนครับก็เป็นคนที่แบบว่า เรียกว่าวิ่งเล่นแล้วก็หกล้มตลอดครับแต่ว่าก็มีมีตรงนี้บ้างมีตรงเข่าบ้างมีตรงหน้าแข้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไม่ก็จะเป็นรอยยุงกัดเพราะเราแบบกลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นเกาจนเป็นแผลเพราะเราก็ทำแบบไม่ดีด้วยพื้นฐานเนาะก็แบบเกาก็เกิดแผลจนแบบตกสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
พอตกสะเก็ดแล้วก็ยังจะเกาอีกเพราะเราไม่รู้แต่พอเมื่อกี้นั่งฟังก็แบบ อ๋อเพราะตกสะเก็ดเนี่ยเขาเหมือนแบบเป็นหลังคา เออก็แบบ
เออจริงจริง
พอแบบป้องกันผิวเราเพราะผิวเราเนี่ยกำลังซ่อมแซมอะไรอย่างนี้ก็แบบเออเป็นความรู้ที่แบบตอนแรกเราก็ไม่รู้เราก็คิดว่าเอ้ยถ้าตกสะเก็ดเราเกาออกเนี่ยมันคงจะดีขึ้นแหละมั้ง
อันนี้อันนี้ว้าวมากเลยเพราะว่าปกติตอนที่อยู่เป็นเด็กเราเป็นแผลอะไรเงี้ยอูจะไปนั่งแกะชอบแกะออกมาอะไรเงี้ย
โอ้โหเคาน์เตอร์แปะเลยนะ
ใช่ใช่แบบแต่บางบางอันเงี้ยที่แบบมันเป็นแผลออกมาแล้วอะไรเงี้ยอูอูเผลอไปแกะใช่แต่ว่าพอมาได้พอมาได้ยินอย่างเงี้ยมันแบบอุ้ยว้าวมากมันกำลังแบบ คือคือเข้าใจว่าในภาพในหัวอูคือ หลังคาปุ๊บแล้วมันก็กำลังแบบว่า
อืมซ่อมมันอยู่
ใช้ ใช้แบบค้อนตีซ่อมข้างในกันอยู่เงี้ย เออ
เรียกว่าตอนนี้เราก็ได้ตัวช่วยดีๆอย่าง Hiruscar เข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เนาะต่อไปนี้แบบออกกองเขาเป็นแผลก็คือไม่กังวลแล้วเนาะ
ไม่กังวลแล้วฮะ
ใช่ครับ
อ่าเอางั้นฝากแฟนๆหน่อยให้แบบว่าแบบเฮ้ยเป็นแผลหรือว่าแผลตกสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ยฝาก Hiruscar กับแฟนๆหน่อย
ครับผมก็ทุกคนครับเดพี่ทุกคนเนี่ยแน่นอนว่าเราใช้ชีวิตประจำวันมันต้องมีแหละที่แบบว่าเราเดินเดินอยู่ก็แบบเอ้ย ไปโดนอะไรไม่รู้ที่แบบว่าเอ้ยเกิดแผลเป็นรอยข่วนนี้แล้วก็เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับคือหรือว่าเราแบบว่าทำงานแบบใช้เคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยโดนแผลก็เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่จะบอกว่าฝาก
อืมอืมอืม
Hiruscar เจลด้วยนะครับทุกคนก็อยากจะบอกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับทุกคนแน่นอนสำหรับใครที่แบบว่ามีแผลเป็นที่แบบว่าเออมีแผลตกสะเก็ดแล้วก็ระคายเคืองก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยได้ชุ่มชื้นแน่นอนแล้วก็กลิ่นเขาก็หอมด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่แผลเป็นปกติแต่เป็นแผลเป็นที่เกิดจากสิวด้วยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับก็คือใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งผิวกายเลยครับนี่ก็มีทั้งสองไซส์นะมีทั้งแบบว่า
ใช่
ไซส์ที่แบบว่าเป็นไซส์เล็กสำหรับพกพาง่ายอีกไซส์หนึ่งที่แบบว่าอยู่ติดบ้านเราได้เลยครับ
ใช่ ใช่แล้วก็มีอีกไซส์หนึ่งที่พี่เพิ่งถือเมื่อกี้
อ๋ออันนั้นใหญ่เกิน
ใช่
อันนั้นจะเป็นไซส์พิเศษนะ
อ่
ใช่
ของแฟนๆไว้เนอะ
า ใช่ครับแล้วฝากด้วยนะครับ
ตอนนั้นนะครับผม
เป็นไงบ้างไม่มีต่างประเทศมา
โอ
อ๋อ
้
ก็จะบอกว่าสนุกมากเลยคือก็เป็นอะไรใหม่ๆเนาะคือแบบว่าเราก็ไม่เคยแบบไม่เคยได้แบบไปใน
ก็ ใช่
part ของทำงานคือเราก็มีแบบว่าเออไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ไปใน
อืม
part ของทำงานเราก็ได้ไปเจอพี่ๆแฟนคลับ ครับก็รู้สึกแบบว่า fulfill อ่ะเป็นเป็น feel ที่แบบเป็น feel ใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ไปแล้วพอเราไปเราก็แบบเอ้ยได้ทำอะไรใหม่ๆได้ไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆได้กินของใหม่ๆก็ ภาพรวมทุกอย่างคือแบบว่าเซอร์ happy มากเลยครับก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปเจอทุกคนด้วยครับ
ใช่เอาจริงๆการที่เราได้ไปเจอแบบว่าพี่ๆแบบ แบบเออชาวแบบ ต่างประเทศอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วก็เอาจริงๆไม่ได้ไปแค่แบบเอ้ยเราได้ไปเจอพี่ๆแต่ว่าเราได้แบบไปเรียนรู้วัฒนธรรมเขาไป
อืม
แบบเอ้ยดูอาหารเอ้ยไปชิมอาหารของเขาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออเหมือนเราได้แบบลงไปใช้แบบชีวิตแบบเอ้ยไปประเทศไหนเราก็เป็นแบบ
อืม
เหมือนเป็นคนประเทศนั้นเลยเข้าใจไหม
เออได้เราใช้ชีวิตตามประเทศต่าง
อืมใช่
ใช่ครับ
ครับผม
ๆแต่ว่าก็ยังมีคิวที่จะต้องเดินทางไปอีกหลายประเทศใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับยังมีอยู่ครับ
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีไปไหน
ก็เร็วนี้มีไปซูโจวครับใช่ก็จะเป็น
ซูโจวครับ
fansign ที่ซูโจวครับผม
เราเป็นไงแต่ละคนเตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆตอนนี้ก็ ตื่นเต้นเพราะว่าแบบว่าทุกครั้งที่พอเรารู้ว่าเราเนี่ยจะได้ไปใช่ไหมครับคือเราก็จะแบบมีความตื่นเต้นแล้วก็แบบเฮ้ยเราจะแบบ เตรียมตัวยังไงดีเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แต่ใจเราเนี่ยคืออยากจะไปเจอพี่ๆคนมากแต่ว่าก็มีความตื่นเต้นที่ได้เจอ
ใช่ โอ้ก็ เอาจริงสิ่งที่เตรียมตัวก็คือช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพแบบให้แข็งแรงพร้อมที่จะแบบว่าเอาความสดใสไปให้
อืม อืม
พี่ๆเขาทุกคนใช่เพราะว่าก็อย่างที่บอกบางแบบบางคนไม่สามารถบินมาหาเราได้เราก็ครั้งนี้เราได้ไปหาแล้วเราก็อยากทำให้เขาแบบเอ้ยคุ้มค่ากับการรอคอยครับที่จะได้เจอพวกเราครับผม
ใช่ ใช่
จริงๆมันก็ต้องมีความประทับใจเนอะเรามีแบบว่าเจอพี่ๆแบบเรามีอะไรที่แบบประทับใจไหมแบบแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมา
อ๋อเซฟชอบมากคือทุกคนเนี่ยทุกทุกครั้งที่เราจะเจอกันใช่ไหมที่ทุกคนจะมาแบบจัดเต็มเอาว่าเออชุด
หน้าผม
สวยๆหน้าผมแบบมาสวยๆเลยแล้วคือแบบแล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันประทับใจอ่ะคือแบบว่าเขาแบบว่าแต่งตัวทำหน้าแต่งผมอะไรเงี้ยออกมาแบบสวยทุกคนเลยเห็นป รู้สึกว่า
อืมอืม
เออ เราก็ดีใจนะที่แบบว่าพี่ทุกคนเนี่ยแบบจัดเต็มหาเราเราก็เลยมีกำลังใจแบบจัดเต็มหาพี่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าบางคนก็แบบว่า คือมันจะมีวิดีโอคอลอะไรเงี้ยเขาจะให้เราเลือกเลือกชุดเลือกผมให้อะไรอย่างงี้ใช่เหมือนเราเล่นเกมแต่งตัวเลยครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
ได้
เป็นไงมีพี่ๆคนไหนที่แต่งตัวมาแล้วบอกโอ้ยว้าวอยากแบบอยากขอชุดมาแต่งเลย
จริงจริงจริง
คือมันเยอะมาก
โอ้มันเยอะมากแบบ
คือจริงๆมีมี มีเยอะมากมีแบบพี่ๆหลายคนเลยแล้วก็เป็นชุดแบบสวยๆนะบางบางชุดก็แบบมาแบบเออด้วยความที่แบบสมมติเราไป
มีเดรสยาวก็มีครับ
อ่าใช่หรือว่าเราไปประเทศไหนใช่ไหมเขาจะมีแบบธีมชุด
ชุดในแต่ละประเทศของพี่ๆเขา
ประเทศนั้นใช่ประจำประเทศใช่ครับก็แบบสวยเลยทุกคน ใช่อยากใส่บ้าง
อยากใส่บ้าง
ฮะ เออมันก็
ชุดชุดสวยไงใช่
อ๋อ
ไม่อยากใส่ชุดแบบชุดประจำชาติอะไรอย่างงี้โอ้โห
ใช่
ได้ได้ใส่ได้ใส่แล้วล่าสุดก็ได้ใส่
เออ อ่ะแล้วเป็นไงพอกลับมาที่ไทยก็คือทำงานแบบทำทุกวันเลย
อ่าใช่ครับแต่ว่าก็
มีหายไปพักหนึ่งครับ
อืม
นะ
ก็ก็พักแบบแป๊บเดียวอะเนาะ
มี แป๊บนึงไปสอบใช่ขอ
เออ
ใช่
สอบบ้างไม่ได้เหรอ
ได้แต่ว่าที่
ให้เขาเรียนหนังสือบ้าง
แต่ว่าที่พักที่แบบพักไปอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะแค่แป๊บเดียวแต่รู้สึกว่ามันนานมากเพราะเราไม่ได้เจอพี่ๆเลย
อ่าใช่
ไม่ได้เจอพี่ๆหรือว่าไม่ได้เจอใคร ตอนที่หายไปไม่ได้เจอพี่นะหมายถึงว่าคุณไม่ได้เจอเซฟนะ
ไม่ระหว่างสอบผมก็ไปให้กำลังใจไง
หรอ
ก็ไปกินข้าวกันไงครับ
หมายถึงว่าไปรับเขาที่มหาลัยเหรอตอนสอบ โบโบนั้นอยู่
ผมขับนี่ไปเลยรถอีแตนอะ แตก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 
อันนี้คือเขาไปตามตามไปเราตามไปหาเราที่มหาลัย
ก็คือด้วยความที่อยู่อยู่อยู่ใกล้กันครับก็แบบเออก็มีแบบเจอกัน
ใช่เพราะว่าผม
เออ
น้องอยู่รังสิตแต่ผมมาเลยไปอีก นิดนึง
เราไม่เจอเขาแป๊บเดียวไม่ได้เลยเหรอ
ได้ไหมล่ะ โอ้
อันนี้แบบคือ
เหมือนเหมือนโดนแบบเขาเรียกเหมือน
ไม่คือพี่ไม่ได้เริ่มต้นเพราะว่าอู๋เป็นคนพูดเองว่าอู๋ ไปเฝ้าเขาที่มหาลัย
อันนี้คือให้ผมตอบเลยนะ
ไม่พี่อู๋พูดเองพี่อู๋ต้องย้อนดูถามแฟนๆได้พี่ไม่รู้
ก็ไปเราไปเจอกันไงครับไปกินข้าวกัน
แต่แต่อู๋ไม่เจอแป๊บเดียวคิดถึงแบบสมัยว่าไม่ได้ของพวกพี่อะนานแต่กับเซฟแป๊บเดียวไง
เราจนมุมแล้ว
เหมือนผมโดนแบบจ่ออย่างเงี้ย
พี่ไม่ พี่มีแฟนคลับเป็นพยานนะ พี่มีแฟนคลับเป็นพยานเขาไปเฝ้าเหรอคะเซฟที่สอบ
คือคือจริงๆก็คือแบบว่าไม่ถึงขั้นเข้าขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบเออเราก็มีแบบนัดเจอกันอะไรอย่างงี้
ไปรอรับอย่างนี้ไปให้กำลังใจที่สอบเลยเหรอ
ฟิลฟิล
เราส่งข้อความมันไม่พอหรอต้องส่งตัวไปด้วย
ฟิลฟิล ไปเรื่อยแล้วตอนนี้อยู่อะ
เออ ก็มารับไปรับสอบเสร็จมารับแล้วไปกินข้าวเหรอคะ
ใช่นั่งขับตุ๊กๆไปอ่า
เออเอาโอเคโอเคขับอะไรก็ไปแหละแต่ก็ขับไปรับเซฟแหละ
ไม่รู้ไม่รู้
ก็ ตามมา ก็บอกว่าขับรถไปก็พี่ก็ตามพูดตามที่อู๋พูด
อ๋อ ไปเรื่องอ๋อเรื่องอื่นใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ สรุปก็คือรับพูดตามที่ อันนี้พี่ก็เปล่า พยานเยอะแยะโอ้ เออ
อ้าวไม่เห็นมีเลย
โอเคแต่ว่าแต่ว่าเราสอบเราสอบเป็นไงเราเซฟเราทำได้หรือได้ทำ
ไปจิ้มตรงนั้นไหม อ๋อถ้าพูดตรงๆเลยใช่ไหม ได้ทำครับ
ได้ทำข้อสอบแต่ว่ากำลังใจเต็มร้อย
อ่าใช่กำลังใจเต็มร้อยใช่แล้วก็แบบว่า ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจอยากอยู่ก็ยังมีกำลังใจจากพี่ๆทุกคน
ค่ะอ่ะ เอาไม่แกล้งดีกว่าเหรออ่ะแล้วเอามาพูดถึงแบบไพลอตแบบว่าของเราก็แบบทะลุไปสอง
ที่เป็นนกแก้วใช่ไหมครับ
ทำไมครับ
ใช่
อันนั้นมันแครอท
นั่นแครอทโอเค
ที่เป็น ที่เป็นผลไม้นั่นมันแครอท
โอเค
ก็เหมือนที่อูขับรถไปมหาลัยเซฟมาคล้ายๆกัน
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
เอาเป็นยังไงเอาแบบเออ
โอเคก็ไพลอตก็ตอนนี้ก็สองล้านครับก็อยากบอกว่าก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่แบบว่าเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นแรงหลักที่ทำให้แบบว่าไพลอตเนี่ยมาถึงสองล้านได้ครับ
อ๋อ อ๋อผมใช่ไหม
ใช่
ก็โหคือเอาจริงๆแบบ คือคือ ด้วยความที่แบบว่าพอมันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้แบบน้องแบบแสดงแบบเป็นแบบนะแบบเริ่มนำใช่ไหมครับ อ่า
คู่หลักคู่หลัก
อ่าคู่หลักใช่ก็คือแบบไม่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 คิดว่าแบบมันจะแบบว่า
อ่า
ยอดมันจะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่ใช่
มาเห็นกี่รอบก็ยังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันยังช็อกอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าในใจก็คือแบบใจฟูมากใช่เพราะว่าก็ไม่คิดว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะแบบเฮ้ย
เจอจะมีอย่างเงี้ย
เรื่อง
จะเราก็จะเป็นพี่พระเอกเหรอคะ
เออ
ใช่ ยังเขินเขินอยู่ยังไม่กล้าเรียกเท่าไหร่
ก็ลองให้เซฟเรียกดูเลยค่ะพี่พระเอก ไม่พี่ถามเซฟแล้วแต่เซฟเรียกก็ได้ลองเรียกเขาดู
อะไรยังไม่ได้เรียกเลย
เอออยากให้เรียกอยากให้เขาเรียกพี่พระเอกไหมล่ะ
อะไรนะครับ
อยากให้เรียกไหม
อยากเขาเรียกพี่พระเอกไหม
อยากให้เรียกไหม
โอกาสเดียวนะเร็ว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 รีบเอาไว้ เร็ว เรียกหน่อยเขาอยากให้เรียกพี่พระเอก
พี่พระเอกครับ
อย่าลืมโอนเงินให้พี่ด้วยนะ
<laughs>
เอออย่างนี้แปลว่าแบบเราใกล้แล้วหรือยัง
อะไรครับ
เราใกล้แล้วหรือยัง
ใกล้คือครับ
ใกล้เข้าสู่ process ของการ เริ่มต้นหรือยัง
อ่าก็เอาจริงๆเหมือนตอนนี้เรากำลัง
อ๋อ
ปูปูพื้นอยู่ปูพื้นใช่
พูดดีๆนะห้องดำมันใกล้ตัว
ใช่ใช่เขาเรียกว่าแบบ
ปรับพื้นปรับพื้นฐานแบบปูแบบเวิร์กช็อป
ปรับพื้นใช่ ใช่เพราะตอนแรกมันเป็นมันเป็นหญ้าอยู่ไงตอนนี้เราปูแบบพวกปูนเข้าไปก่อนอะไรอย่างนี้เพื่อที่เราจะ
อ่า
ค่อยตั้งแบบเสาอะไรอย่างนี้แล้วไปหลังคาเพราะ
อะไรเรือนหอเหรอ อ๋อไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจผิด
ใช่คือปูพื้นคือเวิร์กช็อปไงเวิร์กช็อป
อ่า
อ่
ใช่ปู
เรียกได้ว่าเราเร็วนี้แฟนๆเราเป็นกำลังใจให้ได้เลยใช่ไหม
า
ใช่ก็เดี๋ยวมาตอกเสาหินกันแล้วก็ค่อยขึ้นโครงล่างขึ้นไปครับ
ใช่ครับ เออ
อ่า อ่ะโอ้สุดท้ายละให้ฝากแฟนๆหน่อยคุณแฟนๆหน่อยกับยอดวิวหน่อยสิ
มาเซฟก่อน
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับ เอ่อยอดวิวทุกวิวทุกยอดที่ทุกคนเนี่ยช่วยเข้ามาดูแล้วก็มาปั่นกันแล้วก็มาช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ว่าให้กำลังใจพวกเราสองคนก็เซฟกับพี่อู๋รู้สึกดีใจมากเลยนะก็อยากบอกทุกคนว่าเอาตัวนี้นะเดี๋ยวพวกเราสองคนก็ จะทำมาให้เต็มที่ไม่ให้
อืม
เรียกว่าอะไรไม่ให้
ไม่ให้ผิดหวังแล้วก็ไม่ให้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ใช่
ไม่ให้แบบ อะไรอะไรรอคอยนะ
สมการรอ
สมการรอ
อ๋อ
คอย
คอยเออใช่
สมกับการรอคอยครับอ่ะ
ใช่
ผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่า support พวกเราเราก็อยู่กับพวกเรามาตลอดแบบ เอาจริงๆแบบ คือ ไม่คิดว่าแบบว่าวันหนึ่งจะมีคนแบบ support พวกเรามากขนาดนี้ใช่
ใช่
ก็อยากจะบอกว่าแบบอยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับแล้วก็อดทนอีกนิดนึงเพราะว่า
ใช่ครับ
fitting เร็วๆนี้
เอ้ย
เอ้ย ไม่รู้ครับ
ไม่
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆก็คือผมกับน้องเซฟแบบรักพี่ๆทุกคนมาก
ใช่ก็ พี่ๆทุกคนก็คือเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในเรียกว่าส่วนหนึ่งในชีวิตที่แบบว่าให้แบบพวกเราสองคนได้แบบก้าวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราสองคนก็เซฟรักทุกคนมากๆเลยครับ
มันเป็นแรงแบบ แรงแบบทำงานอ่ะแบบกำลังใจในการทำงานเพราะว่า
ใช่
ถ้าไม่มีพี่ๆแล้วโอ้โหจะมาหาใครอ่ะเออ
หรือมาหาเซฟก็ได้
เออ <laughs>
โอเคแค่
มาเอามาหาไม่
เอา
นี้ละกันเนาะ
ได้เหรอ
โทษครับมือมือ
เออโอเคกันละเออเนียน มันเนียนอีกละโอเคแค่นี้ละค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
คุณเสริม
ใช่ครับพี่อู๋อินเสิร์ตหน่อย
บอกไป fitting ปลายปีค่ะ
อืมอุ้ย